สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปครับบิ๊กแอดแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวหครับงานบุญกุศลบาร,รมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่นี่ครับตามภาพครับ วัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้นละครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนําภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะ,จะชัดๆเลยครับบุญกุศลมากมายขอกราบราชนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์กรมครูบาอาจารย์ครับนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ประดุวัสดจกรรมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับสคืน6คืน9คืน10วันครับรนแล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โหอันนี้ สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธาม,มากๆลาง,งานมาบวช10กว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาครอยู่ฝั่งโคเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโหนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกครับปู้บ้บาปู้บ้บาปูบ้บาบูวาบู่วาเสียงฟ้าภุ่มบํามุ่มบามุ่มบ่านะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลยแต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีกสองสามปกใกล้ๆนะั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับรการอยู่ปริวัาสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบะการณ์มากมายนะครับทุกคืนทุกวันนะครับก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสื่อประศาสนา ในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอราธนานิมนทุกท่านครับทุกองค์ครับ,บาารครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสีมงคลแล้วกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการประพฤติปฏิบัติด,ดูกรรมนะครับอูกรรมใช้นี่กรรมนะครับในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติอเนกนันต์นแต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าไายกรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติปฏบัติสร้างบุญกุศสสูงสุดและโอ้โหสิกรรมโอ้โหต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้ว นะครับเรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงฆ์ครับแหมก็ขอญาตินำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิมคลและกับอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิมคลแบบนี้ในการทั่วไทยไปกับแก๊สไม่พลาดกันะมาฝากทุกท่านนะครับพูดติดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสคริตครับพูดจากใจออกมานะครับวันนี้ต้องกล่าวคําว่าขอบพระคุณสุดๆและ สวัสดีครับ